สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ RexSaga Podcast พอดแคสต์ที่จะพาคุณย้อนเวลาไปเจาะลึกโลกดึกดำบรรพ์และเรื่องราวน่ารู้ของเหล่าไดโนเสาร์มาเริ่มต้นการเดินทางกันเลยครับผม
ก่อนจะมีชื่อ T-Rex กลายเป็นราชาแห่งไดโนเสาร์กินเนื้อ ก่อนจะมีกีกาโนโตซอรัสครองเวทีของอาร์เจนตินา โลกในยุคจูราสสิกตอนปลาย ก็เคยถูกครอบครองโดยนักล่าผู้เงียบงันผู้ทรงพลัง มันคือ Torvosaurus นักล่าโบราณที่มีชื่อเสียงน้อยกว่าญาติสายตรงของมัน แต่ไม่ได้ด้อยในด้านความน่ากลัวเลยแม้แต่น้อย Torvosaurus อ่านว่า โทโวซอรัส มีความหมายว่า กิ้งก่า อันดุร้าย ทอโว แปลว่าดุร้าย ซอรัส แปลว่ากิ้งก่า เป็นชื่อที่เหมาะกับมันอย่างยิ่ง เพราะมันคือหนึ่งในนักล่าที่ใหญ่ที่สุดในโลก ยุคจูราสสิกตอนปลายที่เคยเดินย่ำผ่านภูเขา ทุ่งหญ้า และป่าโปร่งของอเมริกาเหนือ เมื่อราว 153 ถึง 148 ล้านปีก่อน สัตว์ชนิดนี้จัดอยู่ในกลุ่มเมกาโลซอริเด ซึ่งเป็นกลุ่มนักล่าดึกดำบรรพ์ที่มีฟันใหญ่ แขนยาวกว่ากลุ่มทีเร็กซ์ และเล็บขนาดมหึมาที่ทรงพลัง Torvosaurus จึงถือเป็นหนึ่งในนักล่าบกที่ใหญ่ที่สุดในยุคของมัน มีความยาวราว 10 เมตร และน้ำหนักกว่า 4-5 ตัน แม้จะไม่ใช่ราชาผู้เป็นที่รู้จักในทุกสารคดี แต่ Torvosaurus มีคุณลักษณะที่น่าสนใจหลายอย่าง หัวของมันยาวและแข็งแรง ฟันหนาเหมือนใบมีดที่พร้อมฉีกเหยื่อ แขนของมันใหญ่และทรงพลังกว่าญาติสายทีเร็กซ์ เล็บขนาดมหึมาที่นักวิทยาศาสตร์เปรียบว่า ใหญ่พอจะตัดเส้นเลือดเหยื่อได้ในทีเดียว สิ่งที่ทำให้ Torvosaurus จดจำอีกอย่างคือ มันเป็นหนึ่งในตัวเต็งของบัลลังก์นักล่าในยุคจูราสสิก ร่วมเวทีกับ Allosaurus เซราโตซอรัส และอื่นๆในแถบอเมริกาเหนือ แต่มีขนาดและรูปร่างที่พัฒนาในแบบของตนเอง หนักกว่า บึกบึนกว่า และไม่พึ่งพาความว่องไวเท่าคู่แข่ง Torvosaurus ยังไม่ใช่แค่เรื่องของไซส์หรือฟันเท่านั้น มันมีบางสิ่งบ่งถึงพฤติกรรมที่ซับซ้อน นักวิจัยบางคนเชื่อว่า มันอาจมีรูปแบบการล่าคล้ายแมวใหญ่ คือเฝ้าตามเหยื่ออย่างเงียบงัน ก่อนจะระเบิดพลังในจังหวะเดียว สายพันธุ์นี้ถูกค้นพบครั้งแรกในอเมริกา แต่ภายหลังมีการพบฟอสซิลของสายพันธุ์ใกล้เคียงกันในยุโรป โดยเฉพาะในโปรตุเกส ซึ่งแสดงว่า Torvosaurus อาจเป็นหนึ่งในนักล่าที่แพร่กระจายข้ามทวีปได้ในยุคโบราณ หรืออาจเป็นตัวแทนของกลุ่มนักล่าที่วิวัฒนาการใกล้เคียงกัน จากบรรพบุรุษเดียวกัน แม้จะไม่ได้ถูกพูดถึงในภาพยนตร์หรือสารคดีบ่อยนัก แต่ในแง่ของวิทยาศาสตร์ Torvosaurus คือตัวแทนของยุคที่นักล่ายังไม่ถูกปิดฉากโดยราชาอย่าง T-Rex มันคือผู้มาก่อนที่วางรากฐานให้กับนักล่ารุ่นหลังในสายเทอโรพอด และเป็นเครื่องเตือนใจว่า ในโลกของนักล่า บางครั้ง ผู้ที่น่าเกรงขามที่สุด อาจไม่ใช่ผู้ที่เสียงดังที่สุดก็ได้
เรื่องราวของ Torvosaurus เริ่มต้นขึ้นในช่วงกลางศตวรรษที่ 20 ในภูมิภาคอันแห้งแล้งของรัฐโคโลราโด ประเทศสหรัฐอเมริกา ที่นั่นคือหนึ่งในสุสานฟอสซิลชั้นยอดของโลก ที่เรารู้จักกันในชื่อ มอริสันฟอร์เมชัน ดินแดนแห่งนี้เคยเป็นบ้านของไดโนเสาร์ขนาดมหึมาอย่างบรากิโอซอรัส สเตโกซอรัส แอลโลซอรัส และอื่นๆ อีกมากมาย ปีคริสตศักราช 1971 นักบรรพชีววิทยาชาวอเมริกันนามว่า เจมส์ เอ เจนเซน จากมหาวิทยาลัยบริกแฮมยัง ได้เดินทางเข้าสู่เทือกเขาร็อกกี้ เพื่อค้นหาซากฟอสซิลใหม่ๆ ในบรรดากองหินทรายและหินโคลน เขาได้พบชิ้นส่วนกระดูกขนาดมหึมา ซึ่งในตอนแรกก็ยังไม่แน่ใจว่ามาจากไดโนเสาร์ชนิดใด ต่อมา เจนสันและเพื่อนร่วมงานได้วิเคราะห์อย่างละเอียด และในปีคริสตศักราช 1979 พวกเขาได้ประกาศชื่อไดโนเสาร์ชนิดใหม่นี้ว่า Torvosaurus แทนเนรีเพื่อเป็นเกียรติแก่เนธาน อี แทนเนอร์ สมาชิกอาวุโสของศาสนจักรมอร์มอน ผู้ให้การสนับสนุนทางวิชาการ Torvosaurus แทนเนรีกลายเป็นหนึ่งในนักล่าขนาดใหญ่ที่เก่าแก่ที่สุดที่ถูกค้นพบในอเมริกาเหนือ ความยาวของมันประมาณ 10 เมตร ฟันของมันมีความยาวมากกว่า 10 เซนติเมตร และถูกจัดอยู่ในวงเมกาโลซอริเด ซึ่งในตอนนั้นยังมีข้อมูลน้อยมาก เมื่อเทียบกับวงของ T-Rex หรือ Allosaurus แต่สิ่งที่น่าสนใจไม่ใช่แค่ที่อเมริกาเท่านั้น ปี 2000 เป็นต้นมา มีการค้นพบกระดูกของไดโนเสาร์นักล่าคล้ายกันในโปรตุเกส ซึ่งนักวิจัยเชื่อว่าเป็น Torvosaurus เช่นกัน แต่เป็นคนละสายพันธุ์ และในปี 2014 ได้มีการประกาศชื่อชนิดพันธุ์ใหม่ว่า Torvosaurus เกอร์นีเป็นเกียรติแก่นักวาดภาพไดโนเสาร์ชื่อดัง เจมส์ เกอร์นีผู้สร้างโลกดินโตเปีย ทีเกอร์นีมีขนาดพอๆกับทีแทนเนรีและถือเป็นนักล่าที่ใหญ่ที่สุดที่รู้จักจากยุโรป การค้นพบนี้บ่งชี้ว่ากลุ่ม Torvosaurus อาจมีการแพร่กระจายข้ามทวีป หรืออาจมีต้นกำเนิดร่วมกัน เมื่อมหาทวีปยังไม่แยกตัว ซากของ Torvosaurus ถูกค้นพบในหลายพื้นที่ เช่นรัฐโคโลราโดและยูทาห์ศูนย์กลางของมอริสันฟอร์เมชัน โปรตุเกสใกล้เมืองลูรินหา ซึ่งเป็นอีกหนึ่งแหล่งฟอสซิลสำคัญของยุโรป และบางแหล่งในยุโรปตะวันตกที่อาจมีร่องรอยใกล้เคียง Torvosaurus ไม่ใช่ไดโนเสาร์ที่ถูกพูดถึงบ่อยในวงการสื่อ แต่ในวงการวิทยาศาสตร์ มันคือ key ที่เชื่อมระหว่างยุคจูราสสิกตอนกลาง กับการเปลี่ยนถ่านไปสู่ไดโนเสาร์นักล่ารุ่นต่อๆมา หากเจมส์เอเจนสันไม่หยุดขุดในวันนั้น หรือมองข้ามกระดูกที่เหมือนไม่มีอะไรพิเศษเหล่านั้น ชื่อ Torvosaurus อาจไม่มีอยู่ในประวัติศาสตร์ของโลกก็เป็นได้ และจากจุดเริ่มต้นที่เกือบถูกละเลย มันกลับกลายเป็นหนึ่งในนักล่าที่ทิ้งรอยลึกไว้ในโลกยุคโบราณ
เมื่อพูดถึงนักล่าในยุคจูราสสิกตอนปลาย ชื่อของ Torvosaurus อาจจะไม่ดังเท่า Allosaurus หรือ T-Rex แต่ถ้าพูดถึงพลังดิบ และการออกแบบทางชีววิทยาเพื่อฆ่า มันคือหนึ่งในระดับท็อปของยุคนั้นแน่นอน ร่างกายของ Torvosaurus นั้นเรียบง่ายแต่ทรงพลัง มันคือเครื่องจักรแห่งความตายที่สร้างขึ้นเพื่อการล่าโดยเฉพาะ ขนาดและรูปร่าง Torvosaurus มีความยาวประมาณ 9-11 เมตร หนักราว 2-4 ตัน ขนาดไล่เลี่ยกับ Allosaurus แต่สิ่งที่ทำให้มันน่ากลัวกว่าคือ สัดส่วนที่ดุดัน หัวใหญ่ ยาวกว่า 1 เมตร คอสั้น หนาและทรงพลัง แขนยาวผิดปกติเมื่อเทียบกับนักล่าร่วมยุค มีกรงเล็บขนาดยักษ์ที่คมเหมือนมีดพร้า หางยาวใช้รักษาสมดุลขณะพุ่งเข้าโจมตี กะโหลกและฟัน Torvosaurus มีฟันรูปใบมีด ยาวเฉลี่ย 10-14 เซนติเมตร ฟันของมันโค้งงอเหมือนมีดหั่นเนื้อ พร้อมขอบหยักที่ทำให้สามารถฉีกเนื้อเยื่อได้อย่างมีประสิทธิภาพ จึงเชื่อกันว่ามันสามารถจัดการเหยื่อขนาดใหญ่ เช่น ซูโรพอดวัยอ่อน หรือไดโนเสาร์สี่ขาขนาดกลางได้อย่างง่ายดาย แขน จุดเด่นที่ต่างจากนักล่าร่วมยุค แขนของ Torvosaurus ไม่ได้หดสั้นจนไร้ประโยชน์เหมือน T-Rex แต่มันมีแขนที่ยาวและมีกล้ามเนื้อชัดเจน พร้อมกรงเล็บโค้งขนาดใหญ่ถึง 25-30 เซนติเมตร นี่อาจเป็นเครื่องมือช่วยจับเหยื่อ ตะปบ หรือแม้แต่ฉีกทึ้งขณะโจมตี ขาหลังและการเคลื่อนไหว Torvosaurus อาจจะไม่ได้วิ่งเร็วเท่านักล่าตัวเล็กอย่าง ออนิซอเลสเตส แต่ด้วยขาหลังที่ทรงพลัง มันสามารถเคลื่อนไหวได้อย่างมั่นคงและแม่นยำ ลักษณะขาและสะโพกบ่งชี้ว่ามันสามารถพุ่งตัวและเปลี่ยนทิศทางได้ในระยะสั้น ระบบประสาทและการมองเห็น แม้ยังไม่มีหลักฐานโดยตรงถึงสมองของ Torvosaurus แต่การเปรียบเทียบกับญาติใกล้เคียงในกลุ่มเมกาโลซอริเดเชื่อกันว่ามันมีประสาทรับกลิ่นที่ดี และสามารถใช้สายตาเพื่อติดตามเหยื่อได้ในระยะกลางถึงใกล้ การล่าในสไตล์ของ Torvosaurus น่าจะเป็นนักล่าเดี่ยวที่พึ่งพาจังหวะมากกว่าความเร็ว มันอาจซุ่มโจมตี หรือรอให้เหยื่อพลาดท่าก่อนเข้าโจมตีด้วยแรงกัดมหาศาลและกรงเล็บมหากาฬ บางทฤษฎีเชื่อว่ามันอาจใช้ฟันและกรงเล็บร่วมกัน เหมือนเสือในยุคปัจจุบัน ที่ใช้คอมโบหมัดกัดในการโค่นเหยื่อ
Torvosaurus เป็นนักล่าระดับหัวตารางของยุคจูราสสิกตอนปลาย มันไม่ได้แค่ใหญ่และน่ากลัว แต่ยังแฝงความเงียบขรึมและอันตรายที่ทำให้มันเป็นนักล่าแบบโจมตีทีเดียวจอด นักล่าเดี่ยวไม่ต้องพึ่งใคร Torvosaurus แสดงพฤติกรรมแบบ solitary predator หรือนักล่าโดดเดี่ยว ต่างจากบางไดโนเสาร์อย่าง Allosaurus ที่มีหลักฐานสนับสนุนการล่าเป็นฝูง Torvosaurus ถูกพบว่าไม่มีร่องรอยพฤติกรรมการอยู่รวมกัน ซากที่พบส่วนใหญ่เป็นซากเดี่ยวๆกระจัดกระจาย แสดงให้เห็นว่าเจ้านี่คือ นักล่าผู้โดดเดี่ยวที่เชื่อมั่นในพลังของตัวเอง อาหารการกิน เนื้อคือชีวิต Torvosaurus เป็น obligate carnivore หรือสัตว์กินเนื้อ100%อาหารโปรดของมันคือไดโนเสาร์กินพืช เช่น ซอโรพอดวัยอ่อน สเตโกซอรัสที่เผลอเดินหลง หรือแม้แต่ไดโนเสาร์ขนาดกลางที่มันสามารถโจมตีด้วยความเร็วและพลัง มันอาจเป็นนักล่าซุ่มโจมตีที่พึ่งพาการเข้าใกล้โดยไม่ให้เหยื่อรู้ตัว แล้วปิดเกมอย่างรวดเร็วด้วยแรงกัดและกรงเล็บ แหล่งที่อยู่ ป่าชื้น ริมน้ำ และพื้นที่โล่ง Torvosaurus อาศัยอยู่ในสิ่งแวดล้อมหลากหลาย ตั้งแต่ริมฝั่งแม่น้ำจนถึงป่าดึกดำบรรพ์ สิ่งที่มันต้องการไม่ใช่แค่ที่ล่าเหยื่อ แต่คือเส้นทางล่า สถานที่ที่มันสามารถพรางตัว ปิดล้อม และเข้าถึงเหยื่อได้ง่าย นิสัยโหดดิบแต่ชาญฉลาด แม้จะไม่มีสมองใหญ่แบบสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม แต่การล่าที่แม่นยำของ Torvosaurus แสดงถึงสัญชาตญาณการคาดการณ์และการเลือกเหยื่อที่น่าเกรงขาม มันไม่ล่าแบบสุ่ม แต่เลือกเหยื่อที่อ่อนแอหรือพลาดท่า แล้วใช้พลังมากกว่าความว่องไว ปิดเกมแบบสายโหด การต่อสู้กับนักล่าร่วมยุค ยุคนั้นมีนักล่าร่วมเวทีอย่าง Allosaurus เซราโทซอรัส และอื่นๆ แต่ Torvosaurus มักจะไม่ปะทะกันตรงๆกับพวกนี้อาจเพราะมันอยู่ในถิ่นที่ต่างกัน หรือมีตลาดเหยื่อแยกกัน Torvosaurus จึงกลายเป็นเจ้าแห่งพื้นที่เฉพาะ โดยไม่มีการแข่งขันมากนัก ร่องรอยที่บอกพฤติกรรมการกินซาก บางซากฟอสซิลแสดงให้เห็นรอยกัดของ Torvosaurus บนซากที่ตายไปแล้ว
จึงมีความเป็นไปได้ว่ามันอาจกินซากได้ในบางสถานการณ์ โดยเฉพาะหากมีอาหารขาดแคลนหรือช่วงแล้งยาวนาน
เมื่อพูดถึงห่วงโซ่อาหารในยุคจูราสสิกตอนปลาย Torvosaurus ไม่ใช่แค่นักล่าอีกตัว แต่มันคือ Top Predator หรือผู้ล่าที่อยู่บนสุดของห่วงโซ่อาหาร ไม่มีสัตว์ใดล่า Torvosaurus ได้ และมันเองคือฝันร้ายของทุกชีวิตที่อ่อนแอกว่า สัตว์กินพืชเหยื่อหลัก ในระบบนิเวศของภูมิภาคที่ Torvosaurus อาศัยอยู่ เช่น โปรตุเกส และสหรัฐอเมริกา ยุคมอริสันโฟนเอชัน มีไดโนเสาร์กินพืชขนาดใหญ่หลายชนิดที่เดินวนเวียนอยู่ในระบบนิเวศ เช่น คามาราโซรัส ดิโพลดูกัส สเตโกซอรัส สัตว์เหล่านี้มักตกเป็นเหยื่อของ Torvosaurus โดยเฉพาะตัวที่บาดเจ็บ อ่อนแอ หรือยังไม่โตเต็มวัย บางครั้งอาจรวมถึงไดโนเสาร์ขนาดกลาง อย่างไดรโอซอรัส หรือแม้แต่สัตว์เลื้อยคลานพ่นได้ที่ตกลงมาจากฟ้า คู่แข่ง อโลซอรัส และเซราโทซอรัส แม้อโลซอรัสจะเป็นนักล่าชั้นนำในบางพื้นที่ แต่ Torvosaurus มักใหญ่กว่า มันมีแรงกัดและกล้ามเนื้อที่ทรงพลังยิ่งกว่า แต่อย่างไรก็ตาม นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่า Torvosaurus อาจล่าในพื้นที่เฉพาะตัว เช่น แหล่งน้ำ หรือที่ราบเปิด ส่วนฮัลโลซอรัสอาจล่าในป่าทึบหรือทำงานเป็นทีมมากกว่า เซราโทซอรัสเองก็อาจแย่งซากหรือเหยื่อบางประเภทกับ Torvosaurus แต่ด้วยขนาดที่เล็กกว่า และแรงกัดที่เบากว่า เซราโทซอรัสน่าจะหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้าตรงๆ กับ Torvosaurus ส่งผลต่อประชากรอื่นในระบบนิเวศ Torvosaurus ไม่ได้แค่ล่า แต่ยังควบคุมประชากรของสัตว์กินพืชให้อยู่ในสมดุล พฤติกรรมการเลือกเหยื่อที่อ่อนแอทำให้ฝูงไดโนเสาร์พัฒนาได้ดีขึ้น สัตว์ที่แข็งแรงเท่านั้นจึงอยู่รอดได้ นี่คือกฎเหล็กของธรรมชาติที่ Torvosaurus เป็นส่วนหนึ่งของมัน ผู้ล่าที่มีบทบาทนักกำจัดศพ นอกจากการล่าแบบ Active Hunting Torvosaurus ยังมีร่องรอยว่าอาจกินซากของสัตว์อื่นในบางสถานการณ์ โดยเฉพาะซากที่เพิ่งตายใหม่ๆ ซึ่งยังปลอดภัยและให้พลังงานสูง ในช่วงที่เหยื่อมีน้อย เช่น หน้าแล้ง หรือฤดูผสมพันธุ์ Torvosaurus อาจลดพลังงานในการล่าโดยเปลี่ยนมาจัดการซากแทน จุดเด่นเชิงนิเวศ พลังและการปรับตัว Torvosaurus ไม่ได้มีแค่ขนาดใหญ่ แต่ยังมีความสามารถในการปรับตัว ทั้งในเรื่องอาหาร ที่อยู่อาศัย และวิธีการล่า นี่ทำให้มันสามารถครองตำแหน่งสูงสุดได้นานหลายล้านปี ก่อนที่จะถูกแทนที่โดยสัตว์กินเนื้อยุคหลัง อย่างไทแรนโนซอรัสเร็กซ์
Torvosaurus ถือเป็นหนึ่งในนักล่ายักษ์ยุคจูราสสิกที่เก่าแก่ที่สุด และที่สำคัญมันเป็นรากฐานของกลุ่มเมกาโลซอริเด ซึ่งมีบทบาทสำคัญในการวางรากของนักล่ารุ่นต่อๆมาในยุคไดโนเสาร์ กลุ่มเมกาโลซอริเดครอบครัวดึกดำบรรพ์ Torvosaurus สังกัดในตระกูลเมกาโลซอร์ที่ประกอบด้วยนักล่าขนาดใหญ่หลายชนิด เช่น เมกาโลซอรัส อังกฤษ ไดโนเสาร์ตัวแรกที่ถูกตั้งชื่อทางวิทยาศาสตร์ Afrovenator แอฟริกา Eustreptospondylus ยุโรป กลุ่มนี้มีจุดเด่นคือกรามที่แข็งแรง เล็บมือแหลม และลำตัวที่ยาว ซึ่งแตกต่างจากกลุ่ม Allosaurids หรือ Tyrannosaurids ที่จะพัฒนาโครงสร้างร่างกายไปอีกแบบ วิวัฒนาการก่อน T-Rex แม้ Torvosaurus จะอยู่ห่างจาก T-Rex หลายสิบล้านปี แต่ถือเป็นนักล่าบุกเบิกในโลกของเทอโรพอดขนาดใหญ่ ก่อนจะพัฒนาแยกสายพันธุ์ออกไปเช่น กลุ่ม Allosauroidea นำโดย Allosaurus กลุ่มโคลูโรซอเรีย ซึ่งท้ายที่สุดกลายเป็น Tyrannosaurus Rex และนกยุคใหม่ Torvosaurus จึงเปรียบได้กับรุ่นปู่ของนักล่ารุ่นใหญ่ ที่วางรากฐานกล้ามเนื้อ กะโหลก และความสามารถในการปรับตัวให้กับนักล่าในยุคต่อมา พันธุ์ของ Torvosaurus ปัจจุบันมีการระบุสายพันธุ์หลักของ Torvosaurus ไว้ 2 สายพันธุ์คือ Torvosaurus tanneri พบในอเมริกาเหนือ Formation Morrison เป็นสายพันธุ์ดั้งเดิมที่ถูกค้นพบก่อน และยังเป็นตัวแทนสายพันธุ์ที่สมบูรณ์ที่สุดในบันทึกฟอสซิล Torvosaurus gurneyi พบในโปรตุเกส Formation ลูริน5มีลักษณะกะโหลกใหญ่กว่าและกรามยาวกว่า ถูกเสนอว่าอาจเป็นนักล่าทะเลชา และเป็นหนึ่งในเทอโรพอดที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยพบในยุโรป สายพันธุ์เหล่านี้แสดงให้เห็นว่า Torvosaurus มีการปรับตัวทางภูมิศาสตร์สูง อยู่ได้ทั้งในสภาพแวดล้อมของอเมริกาเหนือ และยุโรปยุคโบราณ และแผ่กระจายไปทั่วซีกโลกเหนือในยุคจูราสสิกตอนปลาย ความสำคัญเชิงวิทยาศาสตร์ Torvosaurus ไม่เพียงแต่เป็นหนึ่งในนักล่าโบราณที่น่าเกรงขาม แต่มันยังช่วยให้นักวิทยาศาสตร์เข้าใจวิวัฒนาการของไดโนเสาร์นักล่ารุ่นต่อมา และเผยให้เห็นการปรับตัวข้ามยุคที่น่าทึ่งของสัตว์กลุ่มนี้ ตั้งแต่ก้าวแรกของนักล่าโบราณ จนถึงยุคของไดโนเสาร์นักล่าที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก
ในบรรดานักล่ายุคจูราสสิก ชื่อของ Torvosaurus อาจไม่ดังเท่า Allosaurus หรือ T-Rex แต่มันกลับเป็นหนึ่งในนักล่าที่ปริศนาและทรงพลังที่สุดในสายพันธุ์ของมัน และนี่คือเหตุผลที่ทำให้ Torvosaurus สำคัญเกินกว่าจะมองข้าม 1. นักล่าผู้ถูกลืม แต่ไม่แพ้ใคร Torvosaurus ถูกค้นพบในปี 1970 แต่ใช้เวลากว่า 30 ปี กว่าที่นักวิทยาศาสตร์จะค่อยๆ คลายปมของมัน หลายชิ้นส่วนกระจัดกระจาย บางชิ้นเข้าใจผิดว่าเป็นไดโนเสาร์ชนิดอื่น แต่เมื่อภาพรวมเริ่มชัด มันกลายเป็นหนึ่งในเทอโรพอดที่ใหญ่ที่สุดในยุคจูราสสิก นักวิทยาศาสตร์พบว่ามันอาจมีขนาดยาวถึง 10 เมตร และน้ำหนักมากกว่า 4 ตัน มีกรามทรงพลังและเล็บมือขนาดใหญ่ ที่อาจใช้จู่โจมเหยื่อหรือฉีกเนื้อได้ในครั้งเดียว 2. ตัวแทนแห่งการเปลี่ยนผ่าน Torvosaurus ยืนอยู่ในตำแหน่งสำคัญของวิวัฒนาการ มันคือรอยต่อระหว่างนักล่าแบบดั้งเดิมกับนักล่ารุ่นใหม่ ในช่วงเวลานั้น จูราสสิกตอนปลาย โลกกำลังเปลี่ยนแปลง สิ่งมีชีวิตต้องปรับตัว แข่งขัน และวิวัฒน์ตนเองเพื่ออยู่รอด Torvosaurus คือหนึ่งในผลลัพธ์ของการปรับตัวนั้น มันไม่ใช่เพียงนักล่า แต่เป็นหลักฐานของการพัฒนา จากสายพันธุ์ที่ใช้กำลังล้วนๆ ไปสู่สายพันธุ์ที่ฉลาด คล่องตัว และโหดขึ้นในยุคครีเทเชียส 3. กระจายตัวระดับทวีป ฟอสซิลของ Torvosaurus ถูกพบทั้งในอเมริกาเหนือและยุโรป แสดงว่ามันเป็นนักล่าที่สามารถปรับตัวได้ในหลายสภาพแวดล้อม และอาจเป็นหนึ่งในไม่กี่สายพันธุ์ที่เดินทางข้ามแผ่นดินในยุคที่โลกยังเป็นผืนเดียวกัน หรือ Pangea นั่นทำให้มันมีบทบาทในระบบนิเวศขนาดใหญ่ เป็นนักล่าที่คอยควบคุมประชากรไดโนเสาร์กินพืช และอาจมีอิทธิพลต่อการเปลี่ยนแปลงของห่วงโซ่อาหารในหลายพื้นที่ เพราะมันคือนักล่าบุกเบิกที่เต็มไปด้วยพลังดิบ ความลึกลับ และศักยภาพที่โลกเพิ่งเริ่มเข้าใจ มันไม่ได้มีชื่อเสียงเท่า T-Rex แต่มันอยู่ก่อน มีพัฒนาการก่อน และอาจเป็นจุดเริ่มต้นของอะไรหลายอย่าง ที่เปลี่ยนโฉมหน้าของโลกดึกดำบรรพ์ไปตลอดกาล Torvosaurus ไม่ใช่แค่ไดโนเสาร์อีกตัว แต่มันคือก้าวแรกของยักษ์นักล่า ที่ทำให้โลกยุคจูราสสิกไม่เคยปลอดภัย
คุณกำลังฟัง RexSaga Podcast หากคุณชอบเรื่องราวแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในตอนต่อไปครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ